ค่ะกลับเข้าสู่สนามกีฬา
ครับผม
Playground ในช่วงที่ สาม
ครับช่วงนี้
อย่างที่บอกไว้เบรกที่แล้วว่า
ช่วงสกู๊ปสกู๊ปพิเศษ
เราจะมีสกู๊ปพิเศษ อยากให้ทุกคนได้แบบดูมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าสกู๊ปนี้เนี่ยพิธีกรหน้าตาดีมาก
อยากเห็นเหมือนกันว่าหน้าตาดีขนาดไหนครับอืมรายการเรามีผู้หญิงหน้าตาดี
โอ้ ย
โอเค
โอเค ไม่อยากรู้หรอว่าสกู๊ปเกี่ยวกับอะไร
ไม่อยากรู้อยากรู้ผู้หญิง
โอ้ย งั้นไปดูเลยแล้วกัน
อ้าวดูเลยเร็ว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันหน้าสโมสรบางกอกกลาสค่ะ หลายๆ คนอาจจะรู้จักบางกอกกลาสนะคะ ในฐานะของทีมที่เล่นอยู่ในลีกสูงสุดของบ้านเรานะคะ แต่ในวันนี้ค่ะมดจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับบางกอกกลาสกันให้มากขึ้นค่ะ ที่นี่เนี่ยเขามีโรงเรียนสอนฟุตบอลเป็นของตัวเองด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลยค่ะ
ไปไม่มีอะไรต้องหวั่นนี้จะเป็นวันที่เราได้เฮด้วยกันทุกนาที ไม่มีคำว่าท้อ เราคือพลังทะลุทะลวงทุกอย่างเราทีมเดียวกันในหัวใจเราไม่ต่างเราจะอยู่ อยู่ด้วยกัน
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปริญญาเนียมชา ชื่อเล่นชื่อบิวครับ ผมชอบที่นี่เพราะ ที่นี่มีความพร้อมทุกอย่างครับ การซ้อม การกินอาหาร
เราจะสู้ด้วยใจไม่ยอมแพ้ เพราะว่าเราคือเลือดมี
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายศิวกรแสงองค์ ชื่อเล่นชื่อทอส อยู่โรงเรียนธัญบุรีครับ ก็รู้สึกอบอุ่นมีรุ่นพี่ที่คอยแนะนำแล้วก็รุ่นพี่ไทยลีก
สวัสดีครับ ผมชื่อทิติพงษ์เงินวัฒนาครับ ก็รู้สึกดีครับที่นี่อยู่สบายดีเป็นกันเองครับ เล่นตำแหน่งกองหน้าครับ
ไม่มีคำว่าถอย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายลงกรณ์ติติชัยครับ ชื่อเล่นชื่อบิ๊กครับ เล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ครับ ก็รู้สึกดีใจครับ ได้รู้จักเพื่อนๆเยอะ
เราไม่เคยหมดหวัง ต่อให้ต้องเหนื่อยหรือต้องล้มสักเท่าไรแต่ว่าพวกเราไม่
ค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะไปพูดคุยกับมิสเตอร์ฮานอาร์เอมเซอร์นะคะผู้อำนวยการศูนย์ฝึกชุดเยาวชนสโมสรบางกอกกลาสค่ะ
Ja, in Deutschland äh, wird schon seit Jahren sehr profihaft trainiert, in allen Bundesliga-Jugendzentren. Äh, ist ein großer Unterschied, äh, weil körperlich ja die äh, jungen Spieler nicht so stark sind. Und man muss hier mehr äh, Technik trainieren, viel, viel Technik, Technik, Technik. Äh, wir haben ja äh, äh, sechs Jahre Zeit, die verbessern sich von Jahr zu Jahr. Und äh, wir haben jetzt eine sehr, sehr gute Jugendmannschaft hier bei Bangkok Glass und wir gehen nach der deutschen Methode. Das heißt, wir werden uns Jahr für Jahr verbessern. Mir geht es sehr gut. Ich bin jetzt über zwei Jahre hier, möchte mich bei Khun Pavin und Khun Supasin bedanken für die sehr, sehr gute Aufnahme. Mir gefällt es hier sehr, sehr gut.
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้ช่วยโค้ชนะคะ คุณคารมสินนอกนะคะ หรือว่าพี่
พี่ต้อมครับ
ต้อมนะคะ ขออนุญาตเรียกว่าพี่ต้อมละกันนะคะ แล้วหลักสูตรที่เปิดสอนที่เนี่ยค่ะ
หลักหลักสูตรที่เปิดสอนที่นี่นะครับ ก็หลักสูตรก็จะใช้ของเยอรมันนะครับ ที่คุณฮันเป็นคนวางไว้ ก็จะใช้เดียวกับหลักสูตรเดียวกับสโมสรของที่เยอรมันครับสโมสรเลเวอร์คูเซ่นครับ
ถ้ามีน้องๆที่ดูอยู่อะค่ะ สนใจอยากจะเข้ามาเรียนที่เนี่ยค่ะ
ปีหน้านะครับก็ประมาณตุลานะครับ ก็อาจจะเปิดคัดชุดใหม่เข้ามาเพื่ออยู่ academy โดยที่เด็กที่จะคัดเข้ามาก็จะเด็กที่เกิดพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณพี่ต้อมมากๆเลยนะคะ ค่ะ และสำหรับน้องๆที่สนใจแล้วก็มีใจรักในกีฬาฟุตบอลนะคะ อยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรแห่งนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตามค่ะว่าเขาจะเปิดรับสมัครกันเมื่อไหร่นะคะ หรือว่าจะลองเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนก็ได้ค่ะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บางกอกกล๊าส เอฟ ซี สแลช อะคาเดมี่ ดอท เอช ที เอ็ม แอล ค่ะ โอกาสหน้ารายการสนามกีฬาจะมีอะไรดีๆแบบนี้มาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมให้ได้นะคะเป็นไงบ้างคะคุณป๊อปดูแล้ว
โอ้โห
อยากจะกลับไปเป็นเด็ก
ไม่ได้ดูฟุตบอลเลยครับดูผู้หญิงเอ้ยใครวะคุ้นคุ้น
อ้าว สวยใช่ไหมล่ะ
คุ้นคุ้นๆว่าเคยเห็นที่ไหนมาก่อนไม่รู้ไปถามมากันว่าใคร
<laughs> แล้วเป็นไงบ้างอยากจะกลับไปเรียนอีกครั้งหนึ่งไหม
ผมว่าผมอายุนี่เกินไปหน่อยเดียวนะครับเขารับปีสองห้าสี่สองขึ้นไปใช่ป่ะ
หน่อยเดียว
ผมเกิดปีสองห้าสามเก้าเกิดเลยไปสามปี
โอ้โห อืม
อืมไม่งั้น
นะ
ไปฝึกแล้วกินฟรีอยู่ฟรี
<laughs> ไร้สาระแล้วป๊อป <laughs> อ่ะแล้วสำหรับน้องๆที่สนใจนะคะก็อย่าลืมติดตามแล้วกันว่าเขาจะรับสมัครเมื่อไหร่นะคะก็
เล่นบอลฟรีโอเคครับจบ ใช่ครับ
พี่ต้อมก็บอกว่าช่วงประมาณตุลาไงก็อย่าลืมดูรายละเอียดกันละกันที่
อืม ใช่ครับ ใช่ เว็บไซต์เขาหน่อย
เว็บไซต์เขานะคะ
อ่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท บางกอกกล๊าส เอฟ ซี ดอท คอมค่ะ
ใช่ครับก็ติดตามกันได้นะครับก็ใครสนใจมีลูกหลานมีทักษะฟุตบอลแล้วแบบอยากให้ลูกหลานแบบพัฒนาขึ้นไปก็ไปติดตามกันได้ครับอันนี้ครับ
อืม ใช่ เป็นการเพิ่มโอกาสเนาะให้ตัวเอง
อ่า
อ่า
มาปิดท้ายกันหน่อย
ปิดท้ายกันด้วยอะไรอ่ะ
คลิปเหมือนเดิมเหมือนทุกวัน
โอ้ เป็นไงบ้างวันนี้คลิปอะไรคะ
วันแต่วันนี้ วันนี้พิเศษกว่าเดิม
ค่ะ
คลิปนี้เป็นที่ฮือฮาตอนนี้มาก
เฮ้อ
สถานเมืองไทยเลยทีเดียว
คลิปอะไรอ่ะ
เกี่ยวกับ
คลิปหลุดเหรอ
ไม่แน่อาจจะหลุดมาก็ได้เขาอาจจะไม่ให้เห็น
<chuckles> อ๋อ
เป็นคลิปของดีดี้
<chuckles>
ดีดี้จีเนป้า
ดีดี้เขาเป็นใคร
กองหน้าชาวไอวอรี่โคสต์เขาบอกว่าตามรายงานเขาบอกว่าเป็นอดีตศูนย์หน้าของดิเดียดร็อกบาในทีมไอวอรี่โคสต์
เป็นเพื่อนซีกัน
เป็นคู่หูอ่ะ
จริงดิ
ไปไหนไปไหนด้วยกันเตะบอลด้วยกันอะไรอย่างนี้เลย
และล่าสุดนี้เขามาเกี่ยวอะไรกับประเทศไทยคะ
เขาย้ายมายังราชนาวีระยองครับผมอืมไม่ธรรมดานี้
โอ้โหไม่ธรรมดานะ อืม งั้นเราไปดูคลิปกันเลยไหม
ใช่ครับ ลองไปดูคลิปดีกว่าว่าฟอร์มเขาจะเป็นไงว่าจะเหมือนด็อกบ้าหรือเปล่าลองไปดูดีกว่าครับว่าเป็นไงไปชมเลยครับ
อืม ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยไมล์ทะเลไทยมีนาวีนี้เฝ้า ข้าศึกฮึกเข้าระดมโจมตี นาวีนี้รบรักอยู่ใหญ่กี่ตันต้องสู้กัน ฟาดฟันให้รู้ ไม่ปล่อยให้ฝ่ายศัตรูล้ำอธิปไตยหนึ่งพันห้าร้อยไมล์ทะเลไทยมีนาวีนี้เฝ้า ข้าศึกฮึกเข้าระดมโจมตี นาวีนี้รบรักอยู่ใหญ่กี่ตันต้องสู้กันฟาดฟันให้รู้ไม่ปล่อยให้ฝ่ายศัตรูล้ำอธิปไตยเหมือนดอกประดู่ ชื่อดีนาวีเมืองทองเราชาตินักรบเกียรติก้องยามศึกเราต้องชิงชัยเกิดมาทั้งที ไม่ทุกข์ก็สุขใจ ไม่ว่าสุขเหนือเหนือใต้จงมาลงไปใต้พระดานเป็นดอกประดู่ชื่อดีนาวีเมืองทองเราชาตินักรบเกียรติก้องยามศึกเราต้องชิงชัยเกิดมาทั้ง
โอ้คุณป๊อปใครเลือกเพลงเนี่ย
เป็นเพลงประจำสโมสรเขาว่าไม่ได้ว่าไม่ได้ปลุกใจปลุกใจ
เหรอ โอเค อ่ะเดี๋ยวขอบอก Facebook กันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคนที่อยากจะ
อ่าครับผม
add เข้ามาเป็นเพื่อนกับเรานะคะ ก็สนามกีฬา
ใช่ครับ
Playground ค่ะ
ครับผม
วันนี้ก็ลากันไปเลยเนาะ
อ่าหมดเวลากันแล้วครับก็กลับมาพบกับเราใหม่ใน
ในวันศุกร์ก็แล้วกัน
ศุกร์แล้วกันก็เวลาเดิมสี่ทุ่มครึ่ง
<laughs> แต่ว่าวันอื่นก็ยังมีอยู่ทุกวันนะคะก็เป็นพี่ติ๊บกับพี่ตินนะคะสำหรับวันนี้ก็
ครับผม สี่ทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่มครับช่อง T-News ที วี ครับผม
ค่ะยังไงก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็เราสองคนก็ลาไปก่อนเนาะค่ะ
ครับผม ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ